สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเพชรพารวยเด้อค่ะมื้อนี้ เพชรพารวยมาเจออาจารย์อุโดยบังเอิญเนาะค่ะเนาะ จะมาถามตัวเลขกับอาจารย์อุเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิได้ตัวใด เพิ่นจะเอาเลขอยู่อาจารย์ใดมาให้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็ไปติดตามกันเลยเนาะค่ะเนาะไปถามอาจารย์อุ ถามอาจารย์อุเลยเด้อค่ะเด้อว่าเพิ่นสิบอกตัวใดเนาะค่ะเนาะไปเลยค่ะ อ๋อโอเคค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับ FC ช่องไหนนี่
สวัสดีค่ะเพชรพารวยค่ะ
เพชรพารวย
ค่ะ
ฝากช่องเพชรพารวยด้วยนะครับนี่จะอาจารย์อุหลักกิโลนะครับเดี๋ยวมาใช้ชื่ออาจารย์อุกรันครับเออ วันนี้จะให้ทีเด็ดนะครับ อย่าลืมครับงวดนี้258แล้วก็เลขล่าง75ครับ
258เลขล่าง 75เลขของอาจารย์อุบ่ค่ะ
ครับผมตัวเดียว เลขของอาจารย์อีกอาจารย์หนึ่งท่านก็สวดสูตรแล้วก็ลอยเลขลอยขึ้นมาเลยเป็นสีแดง
อื
ครับ
ม
เดี๋ยววันนี้จะไปติดตามดูว่ามันจะอยู่ตัวเก่าไหม ถ้าอยู่ตัวเก่าก็โอเค แกว่าแกฟันธงเลย58เลยตัวเดียว ครับ
58ตัวเดียว
58ตัวเดียว
เข้ามากี่งวดแล้วคะ
เข้ามาหลายงวด FC กันเป็นแสนครับ
อ๋อเข้ามาหลายงวดแล้วค่ะ
ครับผม
งวดนี้เพชรพารวยได้มาตามเนาะค่ะเนาะ
ครับดีมาเจออาจารย์อุอาจารย์อุมาที่บ้านอาจารย์จรวดครับนี้
งวดแรกค่ะมาเจออาจารย์อุค่ะ ค่ะมาเจอที่มาโดยบังเอิญเด้อค่ะเด้อมาเจอโดยบังเอิญ
มาโดยบังเอิญครับส่วนมากไม่ค่อยออกช่องหรอกส่วนมาก
ค่ะก็ได้มาขอตัวเลขกับอาจารย์อุเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ เออ
อาจารย์ที่เพิ่นให้ตัวเลขมาเพิ่นชื่ออาจารย์หยังคะ
อาจารย์แซมครับ
อาจารย์แซม
ครับ
อาจารย์แซม
ครับ
อ
ไม่มีใครืหาแกเห็นหรอกแกอยู่ไกล
ม อ๋อค่ะอาจารย์แซมเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
เลขแกเข้าหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ
เข้าหลายงวดให้ FC ตลอดถูกสามตัวเจ๋งๆจนว่า FC สร้างบ้านให้แก2 ล้านอ่ะคิดดู
อ๋อค่ะเขียนตัวเลขได้บ่ค่ะเขียนตัวเลขลงกระดาษ
ได้เอาไปเลยนี่จะเอาเดี๋ยวจะให้ดูเขียนไว้แล้วตัวเลข
ค่ะ
ที่จะไปหาแกเลยอันนี้ นี่
แกอยู่ไกลบ่ค่ะ
อยู่ไกลอยู่ครับ
นี่เด้อค่ะเลขอาจารย์แซม 5เอ้ย258เลขล่าง75เด้อค่ะ เข้ามาหลายงวดแล้วเด้อค่ะ
หลายงวดแล้วครับ
1 ตุลา
1 ตุลา
66เด้อค่ะ
ครับ
1 ตุลา66
นี่ของแกครับแกจะให้ต้องหกเลขหกตัวด้วยนี่ข้างๆนี่
โอ้ อันนี้ก็ใช่บ่ค่ะ
ใช่ครับเลขหกตัวเลยแต่ว่าเราลองหาดูถ้าหาได้ก็หาหาไหม
อ๋อ 686
เขาทำเอาเลข เอาเลข
258เด้อค่ะเลขหกตัวค่ะ เลขหกตัวแต่เลขสามตัว 258 5885
โอ้โห จริงเหรอ
75เด้อค่ะ
ครับขอบคุณครับ
1 ตุลาเด้อค่ะ1 ตุลา
ไม่เดี๋ยวทางนู้น
เลขอาจารย์แซมเด้อค่ะเลขอาจารย์แซม
ครับ เดี๋ยวลองติดตามดู
งวดแรกเด้อค่ะเพชรพารวยได้ติดตามเพิ่นงวดแรก
ครับ ถ้าไงก็เดี๋ยวค่อยติดตามอีกเพราะว่านี่ อันนี้แกให้แกถูกมาหลายงวดอันนี้เพิ่งไปเจอแกงวดแรก
อ๋อค่ะ
แกสวดนี่เลขลอยขึ้นมาเลยสีแดงเลยแกมั่นใจมากเลย58
ค่ะ ค่ะ
วันดูวันนี้ไปหาแกว่าเลขจะเปลี่ยนไหม
58
เออ
อ๋อค่ะ
เออครับ
หาคนที่ไหนแล้ว
จะได้ติดตามอีกเนาะค่ะเนาะ
นะครับ
เพชรพะรวยก็สิได้ติดตามให้อีก
หาคนที่ไหนเหรอ
อาจารย์นี่เหรอ
เด้อค่ะ
จ้า
อาจารย์นี่แกอยู่ไกลครับ
อืม
แต่นี่เขายังไม่เอา
อาจารย์แซมเด้อค่ะอาจารย์แซม
เอาแล้วครับไปถามข้างในเลย ครับ
ตรงไหนถามข้างในตรงไหน
ไปถามหนูกระดาษ
โอเคโอเคนะครับขอให้ FC ร่ำรวยทุกคนนะครับ เออ ฮะ
ยังไม่ถึง5 นาที
เออยังไม่ถึง5 นาทีเนาะเออเดี๋ยวจะเอา
เผื่อได้ถูกงวดนี้นะได้ใช้หนี้ใช้สินบ้างวิ่ง
เดี๋ยว เออนี่แหละตัวนี้แหละครับและเดี๋ยวจะ ให้เลขอาจารย์แมวที่ไปลงเชือกผูกคอตายวันนั้นเนอะที่บ้านดงน้อยเมื่อที่แล้วเขาเข้า46กันทั้งหมู่บ้าน
ค่ะ อืมค่ะ
เออ วันนี้แกให้246และเลขล่าง 16ครับ
246
อาจารย์แมวที่อยู่ห้วยทับทันน่ะไปลงเชือกผูกคอตายที่บ้านดงน้อย อืม
อืมผูกคอตายได้กี่วันคะผู้หญิงผู้ชายผูกคอตาย
เขาถูกกันทั้งหมู่บ้าน ผู้ชาย
ผู้ชายอายุกี่ปีคะ
อายุ46ออก46เลยครับ
อายุ46
ครับ
อืมอายุ46
46
ออกอายุแกเนาะค่ะเนาะ
ออกอายุแก่แต่งวดนี้เขาซื้อกันแล้วเออ
อืม
248กับ16 ลองติดตามดูเออ
248 เขียนน่ะค่ะ แกผูกคอตายโดนหรือยังคะ
ผูก ผูกคอตายวันที่11เลขออกวันที่16ก็ปังเลย
โอ
ถูกทั้งหมู่บ้านเลย
้เนาะค่ะเนาะ
อืม
ใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ
ตั้งในคนที่บ้านดงน้อยก็มาด้วยนะ ถามเขาเลย
อืมค่ะนี่บัดนี้เพิ่นเอาเชือกไปทำพิธีบ่คะ
เออ ทำพิไม่ผูกคอตายปุ๊บเราไปทำที่ตรงผูกเลย
อ๋อ
ที่ตรงที่เขาเสียชีวิตเลยตรงนั้นเลย
ผูกที่ไหนในบ้านหรือว่ายังไงคะ
ผูกบนบ้านเลย
บนบ้าน
บนบ้านเลยข้างบนก็ไม่มีไฟต้องจุดเทียนเอา
อุ๊ยแล้วบ้านเลขที่อะไรคะ
บ้านเลขที่ ตอนนี้บ้านเลขที่ตอนนี้เหลือบ้านเลขที่74กับเลขฝาโลง38ครับ อืม
รบกวนเขียนหน่อยค่ะเขียน เขียน
อืม
เขียนบ้านเลขที่เขียน
อืมบ้านเลขที่เลขฝาโลง
เลขฝาโลงแล้วอายุด้วยค่ะ
อืม อืม
โอ้อายุออกไปแล้วเนาะค่ะ
อายุออกไปแล้ว บ้านเลขที่74
74
ฝาโลง
ฝาโลง
38
38
และก็ 248แล้วก็16
อา อืมค่ะ
อันนี้เลขของอาจารย์แมว
นี่อาจารย์แมวลงเอาเนาะค่ะเนาะ
บ้านดงน้อยครับนี่อ่ะ
นี่เด้อค่ะ ผูกคอตายค่ะไอ้เอาอาจารย์ถือให้หน่อยค่ะ
นี่แคปไปเลยครับนี่
นี่แคปเด้อค่ะแคปเด้อค่ะ คนตายอายุ6
46แล้วก็ออกไปแล้ว46ตรงตัวครับ
46 อืมออกไปแล้วเด้อค่ะอายุ เหลืออยู่บ้านเลขที่74แล้วก็เลขฝาโลง38แล้วก็เลข24816นี่คืออาจารย์ไปลงเอาเด้อค่ะอาจารย์ไปลงเอา
ครับครับครับอาจารย์แมว
นี่เด้อค่ะ แคปไปเด้อค่ะแคปไปเด้อ อันนี้ผูกคอตาย
ผูกคอตายวันที่11เลขออกวันที่16ออก46อายุ
เออ
คนถูกทั้งหมู่บ้านครับ
เขียนคนผูกคอตายด้วยค่ะผูกคอตายด้วย
คนผูกคอก็พอแล้ว
อืมคนผูกคอ ผูกคอตาย
เออ อ่ะ อันนี้ต่างหากอันนี้ต่างหากอ่ะให้ไปเลยผมเดี๋ยวผมจะไปเขียนใหม่
ค่ะ อันนี้ผูก ค่ะ อันนี้ผูกคอตายเด้อค่ะคนผูกคอตาย
ผูกคอเสียชีวิต
ออกเลขอายุไปแล้วเด้อค่ะ46ค่ะ นี่ค่ะ บ้านเลขที่เหลือบ้านเลขที่74 เลขฝาโลง38เลข248กับ16นี่คืออาจารย์แมวไปลงเอาเด้อค่ะ
ก็เลขฝาโลง
อาจารย์แมวไปลงเอา นี่เด้อค่ะแคปไว้เด้อค่ะแคปไว้ ชอบก็จัด เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเป็นแค่แนวทาง
ข้างต้นสวน
ใช้ วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ อันนี้เลขอาจารย์แซมเด้อค่ะ เลขอาจารย์แซมเข้ามาหลายงวดแล้วเด้อค่ะ เข้ามากี่งวดนะอาจารย์อุ
เข้ามาหลายงวดจน FC เขาสร้างบ้านให้สองราคา2 ล้านอ่ะคิดดู
โอ้เข้ามาหลายงวดเด้อค่ะนี่ค่ะอาจารย์แซม258 58 85 75 2ตัวล่างเด้อค่ะนี่เลข6ตัวเพิ่นก็ให้พร้อมค่ะให้6ตัวพร้อมค่ะ นี่เด้อค่ะชอบกระจัดเด้อค่ะเลขอาจารย์แซม
ครับโอเคเนาะ
ค่ะหนูขอกระดาษตัวนี้เด้อค่ะอาจารย์ แซมเนาะค่ะเนาะ
แซ่บ
โอ้ยเขียนให้หนูแน่อาจารย์แซม ข้างบนก็ได้ค่ะ อาจารย์แซม อาจารย์แซมแกอยู่ไหนเนาะนี่นี่ค่ะ
แต่ไม่อยากบอกให้บ้านเลขที่ไม่บอกที่อยู่เพราะว่า FC เยอะ วันวันนั่งรับแต่โทรศัพท์แกว่า
ค่ะ
ไม่ได้
เลขอาจารย์แซมเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
อืม อืม
เลขอาจารย์แซมเด้อค่ะเข้ามาหลายงวดแล้วเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อชอบกระจัดขัดกระพานเด้อค่ะ เพชรพารวยเดี๋ยวตามงวดแรกเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ให้เพชรพารวยในเด้อค่ะคลิปนี้
นี่ไงคน นี่ไงคนบ้านดงน้อยที่ถูก46กันเยอะนี่หมู่บ้านนี้แหละนี่
ค่ะ
ใช่เจ้าได้อิหยัง
นี่อยู่ในนี้แหละ
โอ้ย
คลิปนี้ก็
มันหลายหลายโต
อันนี้ อันนี้เลขไม่หลาย
อันนี้เหล็กหยังนี่
เออเอานะเลขพิเศษนะ
ค่ะเลขอาจารย์ค่ะ
เออ
เออขอบคุณอาจารย์อุมากเด้อค่ะที่มาแบ่งปันขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณสวัสดีครับ FC เดี๋ยวจะได้เดินทางต่อไปทางศรีสะเกษครับเดี๋ยวตัวเลขอีก
ค่ะ ค่ะ
เออ 75 งามอยู่นี่ 75
ขอบคุณค่ะคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
จัด